<coughs> มาดูเรื่อง มาดูมาเรียนพระไตรปิฎกต่อ จริงๆที่จะเล่าเนี่ยก็มาจากพระไตรปิฎกทั้งนั้นแหละนะ นะเอาธรรมะมาจากพระไตรปิฎกแล้วก็มาอธิบายเหตุการณ์จริง เจอเหตุการณ์อะไรเราทำยังไงเราแก้ยังไง ทำยังไงเราแก้ยังไง เออจริงๆเวลาเจอสภาพที่ไม่ดีนะเราไปทำงานมันพลาดจะล้มจะอะไรบ้างไม่ใช่ว่าเราอยากล้มนะเราก็พยายามแก้ไขแล้วมันแก้ไม่ได้ อาจารย์นี่ถ้าแก้ไขแล้วมันแก้ไม่ได้นี่ แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์จะยุส่งเลยนะเอ้าเอ้าเอ้าเข้าไป ก็นึกว่ามันไม่ได้อยู่แล้วนะนะ ก็จะไปฝืนมันทำไมล่ะฝืนมันก็เมื่อยก็ทุกข์ไปฝืนไปกลัวมันมันก็ทุกข์เอาเอาเอาเข้าไปเข้าไปเลยนะอาจารย์อย่างนี้เลยเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอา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 เลยจะเป็นเท่าไหร่เป็นเลยใครๆอย่างเงี้ยกล้าเอาเอาเอา <laughs> ยอมให้มันเป็นเลยกล้าให้มันเป็นเลย น่า เชื่อไหมพอเรากล้าให้มันเป็นอย่างนี้หนึ่งใจเราไม่ทุกข์ สองมันเป็นน้อยกว่าเรากลัว มันเป็นน้อยกว่าเรากลัวนะเพราะอะไรเพราะจะเป็นวิบากดีเราไม่กลัวเป็นวิบากดีนะ ใจก็เป็นสุขกายก็แข็งแรงเหนียวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก ง่ายๆโอ้เกิดผลดีขึ้นสิลายมันก็ลดลง แท้ที่จริงอาจารย์ทำอย่างนั้นนะอาจารย์รู้ว่าทำแบบนั้นนะลายมันจะลดลง ยุมันเป็นซะเลยนะ <laughs> เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> ยุมันเป็นซะเลยลายยิ่งลดลง มันกลายเป็นเป็นน้อยลงแต่ถ้าเรากลัวมันเป็นมากขึ้น เราก็เลย ไม่กลัว เป้าหมายเราจริงๆเราไม่กลัวเพราะเรารู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่หนึ่งห้ามก็ห้ามไม่ได้ มันต้องเป็นอยู่แล้ว ห้ามก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันต้องเป็นอยู่แล้วสองถ้าเรากลัวเป็นไง มันก็ยิ่งทุกข์หนักไปกว่าเดิมเราจะเป็นมากกว่าเดิม แต่ถ้าเราไม่กลัวเป็นไงอันที่สามเราไม่กลัวใจเราก็ไม่ทุกข์กายก็แข็งแรงเหนี่ยวนำก็เลยเป็นตามอีกรายนั้นมันยิ่งน้อยลง
เหรอ
นี่มันซ้อนไปอีก พอเราไม่กลัวมันจะเป็นน้อยหนึ่งเราไม่ทุกข์สองมันจะเป็นน้อยลง จำไว้นะ
ค่ะ
ถ้าไม่กลัวเนี่ยมันจะได้อันนี้สองสองอย่างหนึ่ง
เหรอ เหรอ
ไม่ทุกข์ใจสองเป็นน้อยลง ทั้งด้านร่างกายด้านเหตุการณ์จำไว้เลย ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้
ขอโอกาสค่ะอาจารย์
อ้าว
เหรอ ค่ะนี่คือการยกระดับจิตใจของตัวเอง
อืมใช่ใช่
ยกระดับไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเจอทุกข์
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ฐานจิตเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆแกร่งเรื่อยๆแววไวไปเรื่อยๆแรกๆมันก็จะไม่ค่อยเป็นหรอกว้ายว้ายนั่นนะ ยิ่งผู้หญิงเนี่ยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะ ว่าทำไมนะแล้วมันร้องแล้วมันจะดีขึ้นแล้วไงว้ายว้าย
ต้องกรีดไว้ก่อน
กรีดไปก่อนเลยแล้วมันจะดีขึ้นไงร้องอะฮะ ฮะ อ่ะอ๋อ why แปลว่าทำไมเออนั่นแหละแปลว่าไม่รู้ why why ในภาษาอังกฤษ W H Y why แปลว่าทำไมแปลว่าทำไมแปลว่ารู้หรือไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้นั่นน่ะอวิชชา เออเขาก็ลองถูกอวิชชาเหมือนกันนะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ทำไมทำไมทำไม why why ลองอย่างนี้ก็มันจะดีขึ้น ฮะ อะไรเอาไว้ เอาไว้ไว้ไว้อ๋อเอาไว้เอาไว้เอาทุกไว้ อ๋อ ไว้ไว้ไว้เออโอ้โหเอาทุกไว้ ไอ้เราเนี่ยเอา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 เป็นก็ไป หายไปเลยทุกหายไปเลย <laughs> เรายอมเรากล้าให้มันเป็นมันหายไปเลยนะมันหายไปทุกครั้งแหละ จริงๆนะวิบากร้ายมันจะหายไปทุกครั้ง หายไปทุกครั้งหายมากกว่าปกติไปทุกครั้ง หายมากกว่าที่รับ หายมากกว่าที่รับ ถ้าเรายอมเรากล้าให้มันเกิดขึ้น มันจะหายไปมากกว่าที่เรารับ ชุดนั้นมันจะมาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันจะหายไปมากกว่านั้น นะ คือเรารับน้อยกว่าที่มันมา ฟังทันไหมหายไปมากกว่าที่เรารับ ก็แปลว่าน้อยกว่าที่มันมา ใครหลับหลับนี่แล้วเลยฟัง ฟังทันไหม เฮ้ยทำไมเก่งงี้ ทำไมฟังทัน หายไปมากกว่าที่เรารับ คือเรารับเท่าไหร่จริงๆนะมันหายไปมากกว่านั้น ไอ้รับแล้วก็หมดไปด้วยแต่จริงๆไอ้ส่วนที่ไม่ได้รับนะมันหายไปด้วยก็มีแทนที่จะได้รับตัวนั้นมันไม่ได้รับเพราะอะไร เพราะมีความยอมความกล้าในการรับนี่เป็นความดีดันออกไป เป็นใจไร้ทุกข์แล้วเป็นความดีด้วยกล้าทำกล้ารับ ยอมให้มันเกิดได้เพราะรู้ว่าเราทำมา รับแล้วก็หมดไปนี่กล้าทำกล้ารับนี่มันไปดันออกไปเลยชุดหนึ่ง เป็นใจไร้ทุกข์และเป็นความดีงาม มันดันออกไปชุดหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเราได้รับน้อยกว่า นะน้อยกว่าที่มันมา ได้รับน้อยกว่าที่มันมา
แสดงว่าใจที่ยอมแล้วนี่กลายเป็นเกราะ ป้องกันเราเป็นอย่างดี
ใช่ใช่
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้เกิดอันใหม่ด้วย อันใหม่จะเพิ่มก็ไม่มีมา
อืม
ดันอันเก่าออกไปได้ด้วยนี่มันสุดยอดตรงนี้
อืม
นี่แหละเกราะชั้นดีเลยพระเจ้าต้องบอกศีลนี่เป็นเกราะชั้นดีเลย
ค่ะ
อันใหม่ก็ไม่เข้ามา เพราะเราทำดีจะเข้ามายังไงเราไม่ได้ทำชั่วอันใหม่ไม่เพิ่ม ไม่มีอันใหม่เข้ามานะเป็นวิบากดี ยอมกล้ารับวิบากร้ายที่เคลื่อนเข้ามาเนี่ย เป็นความดีวิบากใหม่ก็ไม่เพิ่ม
ได้พลังเพิ่มด้วย
วิบากเก่าถูกดันออกไปด้วย
ได้พลังเพิ่มด้วยค่ะอาจารย์
ได้พลังเพิ่มด้วยถูกถูก
ค่ะ
ถูกต้องโอ้โหดีทุกมิติเลย ได้พลังเพิ่มด้วย มหัศจรรย์ นี่แหละพลังของศีลมหัศจรรย์มากว่าแล้วมาดูศีลละสูตรดีกว่านะพอดีเลยกำลังหาทางเข้ามาอยู่ นะจะเข้าตอนไหนเนาะเราก็ว่างั้นนะศีลละสูตรนี่จะแวะตอนไหนเนาะนะแวะไม่ได้ที นะ เออ หนึ่งร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปดอืม เล่มที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะ เนี่ยเป็นสัจจะเข้ามาอย่างเงี้ยประหลาดประหลาดนะ ประหลาดประหลาด นั่นแหละเราไม่กล้ามันจะดีแบบนั้นแหละแล้วเราก็ทำดีเลยไปใจเย็นข้ามชาติ มันจะดีแล้วก็บอกเออบอกสัจจะอันหนึ่งด้วยเวลา เวลาเราปฏิบัติได้ถูกนี่ เราละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสทำไปเรื่อยๆนี่ นะ เวลาแก้ปัญหาเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ง่ายเรื่องร้ายๆต่างๆเนี่ยมันหมดลงไปได้ง่าย กว่า ที่เราผิดศีลน่ะ นะมัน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 ดีกว่าเยอะเลย แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างง่ายๆได้ อาจารย์ยกตัวอย่างนะที่อาจารย์พาพี่น้องปฏิบัตินี่สังเกตไหมยาเก้าเม็ดนี่ ง่ายไหม ง่ายๆเนาะใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายมาแก้ปัญหาก็แก้ได้ที่แก้ได้เพราะเรามีศีลนี่แหละ เรามีศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นจนสลายกิเลสได้แล้วก็ทำความดีได้สลายกิเลสไปโอ้โหใจไร้ทุกข์ใจดีงามมันไม่มีชั่วต่อแล้วมีแต่สุขแท้ๆกับดีแท้ๆแล้วก็ทำสิ่งที่ดีเป็นวิบากดี ทำให้เราใช้อะไรที่เรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะ ให้คนที่ไม่มีศีลมาใช้มันก็ไม่มีฤทธิ์อย่างนี้นะ เขาก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ยหนึ่งเขาคิดไม่ออกว่าจะใช้ยังไงสองมาใช้ก็ไม่มีฤทธิ์ อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่ามัน หนึ่งเขาไม่มีพลังดูดสิ่งนั้นไปใช้ พลังเขามันไม่มากที่จะดูดสิ่งนั้นไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีพลัง สองต่อให้ มีวิบากดีไปใช้อย่างดีมีประสิทธิภาพได้เดี๋ยวก็มีความ มีกิเลสความทุกข์ความกังวลใจมา วิบากร้ายจากกิเลสก็คือความทุกข์ความกังวลใจนั่นแหละมันดันทิ้งไปเลย มีความกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากเข้ามาได้ก็กลัวจะหมดไปแรงๆเข้ามาเท่านั้นดันทิ้งดอกเดียวพังหมด ดัน สิ่งดีๆนั้นพังหมดเลยดันร่างกายพังหมด เป็นวิบากร้ายเลยดันสิ่งดีๆนั้นพังหมดเลย เพราะเขาแม้ดูแลสุขภาพเขาก็ไม่สามารถใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายได้คนมีกิเลสจะไม่สามารถใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายคนกิเลสหนาๆหนาๆนะผิดศีลมากๆกิเลสหนาๆไม่สามารถใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอย่างมีประสิทธิภาพยั่งยืนได้มันเป็นเรื่องประหลาด เนี่ยแต่คนลดกิเลสได้ดีเท่าไหร่จะใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ นี่มันมหัศจรรย์มากนะ อย่างอาจารย์เนี่ยนะ เนี่ยไม่กี่วันมานี่นะประมาณสัก สามถึงห้า วันมานี่มัน ไปพลาดที่ท่าไหนก็ไม่รู้นะมันปวดตรงต้นแขนซ้ายเนี่ยนะ มันไปพลาดที่ท่าไหนก็ไม่รู้มันพลาดพลาดไงไม่รู้ ไม่รู้พลาดท่าไหนรู้แต่ว่ามันปวดแต่ก็ไม่ได้ปวดตลอดเวลานะ ถ้าผิดท่าบางอย่างแล้วปวด ไปยกโน่นยกนี่ถ้าผิดท่าแล้วก็ปวด แต่คำหาก็ไม่เจอนะคำหา เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนวดหาอย่างงี้ก็ไม่เจอดัดหาเจอแล้วว่าปวดตรงนี้กดหาก็ไม่ไม่เจอ กดหามันอยู่ตรงไหนตรงไหนก็ไม่เจอไม่มันอยู่ตรงไหนของมัน เอ๊ะมันไปพลาดที่ท่าไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เอ๊ะดูท่าไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นนะ นะปวดต้นแขนซ้ายไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยนะ ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยเอ๊ะเอาไงมันมันมันไม่ดีขึ้น นะทำอะไรกันแล้วกดจุดกันแล้วนวดกันแล้วดัดยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่ ดัดตัวยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่เลยเออเรารู้แล้วดัดตัวเจ็บเข้าไปใหญ่แปลว่าไม่ใช่วิธี เออไม่ใช่ไม่ใช่วิธีแก้หรือว่าเวลาไปใช้มันมากๆมันแทนที่มันจะดีขึ้นมันกลับแย่เข้าไปใหญ่ เออเราก็รู้แล้วมันต้องนิ่งมันไปทำมากไม่ได้ เนี่ยประมาณ สามถึงห้า วันมานี้ แล้วก็พยายามแก้กดจุดก็ไม่ดีขึ้นลองกัวซาก็ดีขึ้นประมาณหนึ่งก็ ก็เป็นอีก ก็มันก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ก็ก็ได้บ้าง เสร็จแล้วก็มีความรู้สึกไงไม่รู้รู้สึก มันมียานอะไรก็ไม่รู้ว่าเออลองเอาน้ำร้อนมาใส่ดู มันมีความอากาศเริ่มหนาวเย็นที่ภูผาเอ้ยลองเอาน้ำร้อนมาใส่ดูอาจจะดีขึ้นก็ได้ ก็เลยเนี่ยให้เขาเสียบน้ำร้อนมาแปะๆดูเนี่ยใช่เนี่ย เนี่ยเนี่ยใส่น้ำร้อน ใส่อันนี้เขา ไม่ได้โฆษณาเขานะเนี่ย อืมครับมันเป็นเครื่องทำน้ำร้อนแบบหนึ่งเขาเสียบไฟฟ้า มาแล้วมันก็ร้อนร้อนร้อนอาจารย์ก็มาแปะดู ให้มาแปะดูเฮ้ยดีขึ้นแปะเฉยก็ดีขึ้นเออ แปะเฉยก็สบายเออเขาทาแปะเฉยก็สบายเออ เราก็ว่า แล้วพระเจ้าบอกอะไรที่สบายมันจะหายโรคท่านว่างั้นนะ เออ มันสบายมันจะหายโรคยังก็แปะแปะดูนอนแล้วก็แปะอันหนึ่งก็ แปะข้างล่างหนึ่งแปะข้างบนนอนไปวางไป แปะแปะดูเอ้าดีขึ้นนะ จิตอาสาช่วยแปะแปะด้วยทีแรกเอาลองแปะดูสิเออแปะแล้วดีขึ้นก็เลยนอนแปะแปะไป เออมันดีขึ้น ขยับได้ดีขึ้น นี่ก็เบาไปเยอะเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ไงห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์บางทีมันปึ๊กเอาเหมือนกัน <laughs> เออดีขึ้นวันเดียวเลยดีขึ้นตั้งเยอะเลย นะกัวซาก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง เออแต่ช่วยได้มากที่สุดเอาน้ำร้อนน้ำอุ่นเนี่ยมาแปะเฉยเนี่ยดีขึ้นเฉยเลย แล้วก็เนี่ยเหลือแค่น้อยหนึ่ง แต่น้อยหนึ่งประมาณห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นแต่ละครั้งอาจจะก็บอกหายหายหาย <laughs> ไม่ได้กลัวเลยเจ็บได้เจ็บไปหายหายหาย ก็ยินดีนะ <laughs> ยินดีสิที่มันหายใช่ไหม แต่แต่แต่ยินดีที่มันเจ็บมันแหละ <laughs> ก็มันเจ็บมันแหละมันเจ็บทุกครั้งมันก็หายไปทุกครั้งยินดีที่มันหาย <laughs> เอาแต่ใช้ความยินดีเข้าไปช่วยด้วยใช้น้ำอุ่นเข้าไปช่วย เออมันดีขึ้นเร็วนะวันสองวันดีขึ้นเลยเนี่ยนะวันนี้วันที่สองทำเมื่อวานนี้ โอ้ดีขึ้นเยอะเลยอย่างเงี้ยนี่เล่าให้ฟัง มันเรื่องมหัศจรรย์ก็คือว่า ความมหัศจรรย์ก็คือ มันจะเลยคุยกับ พี่น้องเรานะ ปัจฉาที่ติดตามเนี่ยจิตอาสาที่ติดตามว่า <coughs> ประหลาดเนาะ เนี่ยเวลาเราบำเพ็ญบุญกุศลมากๆลดกิเลสช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยเวลาเรามีปัญหาใดๆเนี่ยมันไม่ต้องใช้สิ่งที่ สิ่งที่ยุ่งยากมาแก้ไข ส่วนใหญ่มันใช้สิ่งง่ายๆมาแก้ไขได้จะเหตุการณ์ก็ตามจะร่างกายก็ตาม อันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยอาจารย์ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเอาแค่น้ำอุ่นมาใส่เท่านั้นดีขึ้นเลย เออประหลาด คือมันชีวิตมันก็รู้สึกหนาวๆด้วยนะมันอากาศเริ่มเย็นเย็น จะไป เอาน้ำมันกัวซาเย็นมาใส่มันก็จะ เอานะเขาบอกเออไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เอาน้ำอุ่นมาใส่ดีกว่าลองมาแปะดูสิอุ้ยแปะแล้วสบายสบายแล้วก็หายด้วย นั่นแหละ เห็นไหมวิบากหมดเนี่ยมัน มันเป็นอย่างเงี้ยก็คนเราก็เลยจะ ดีขึ้นด้วยสิ่งที่ง่ายๆไม่เห็นจะยากอะไรเลย นะอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เล่าให้ฟัง ไม่ได้ไปทำลูกประคบอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยนะไม่ได้มีโอ้โหสมุนไพรนู่นนี่แค่น้ำต้มเท่านั้นเอง แต่บางทีมันก็อาจจะใช้สมุนไพรใกล้ตัวบ้างก็ว่าไปหรือวิบากเข้าจริงๆมันจะต้องไปใช้อย่างอื่นโอ้โหต้องไปใช้เคมีต้องไปใช้อะไรอะไรก็เป็นไปได้นะถ้าวิบากเข้าหนักๆต้องไปใช้อย่างอื่นๆการแพทย์แผนอื่นๆก็ไม่มีปัญหามันจะต้องใช้ก็ใช้ แต่เราบำเพ็ญมากๆมากๆเนี่ย มันจะมีจังหวะวิบากดีช่วยเนี่ย โอ้ไม่ต้องไปใช้อะไรยุ่งยากเลยเนี่ยอาจารย์ก็เห็นว่าอันนี้คือวิบากดีช่วย วิบากดีช่วยไม่ได้ไปใช้อะไรยุ่งยากเลยวางจะเคยสอนหลายคนวางน้ำร้อนน้ำเย็นก็พอแล้ว แต่จริงๆมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนหรอก ใช่ไหม มันแล้วแต่ใครจะมีวิบากดีแค่ไหนล่ะ ถ้าใจยินดีได้มากใจไร้ทุกข์ใจยินดีได้มาก โอ้มันก็รักษาได้มากแล้วแล้วก็มีทำกุศลได้มากจังหวะนั้นเนี่ย ถ้ากุศลมาถึงนี่ง่ายๆเลยนะไม่ได้ยากอะไรเลย นะกุศลมาเต็มรอบเนี่ยก็หายเลยบางคนดื่มปัสสาวะเฉยๆก็หายแล้ว ดื่มน้ำเปล่าเฉยๆก็หาย ดื่มปัสสาวะเฉยๆก็หาย กุศลเต็มรอบ ใจไร้ทุกข์ ใจยินดีในทุกสถานการณ์ พอเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งดื่มปัสสาวะเฉยๆก็หาย เห็นยากอะไรเลย นะ ดื่มสมุนไพรใกล้ตัวนี่ก็หายสมุนไพรในตัวก็หาย ประคบน้ำร้อนก็หาย ประคบน้ำเย็นก็หาย ทำอะไรอะไรที่มันง่ายๆกัวซาดีทอกดจุดอะไรก็หาย แล้วแต่มันจะถูกกับอะไรตอนนั้น นะอย่างนี้อบ พอกทาหยอดประคบอบอาบก็หายแช่มือแช่เท้าก็หาย ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะถูกกับอะไร นะ ว่ากันไปถูกกับอะไรก็ว่าไป กินสมุนไพรกัวซาดีทีอกซ์ แช่มือเท้าในน้ำสมุนไพร นะหรือพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรก็หายแล้ว ออกกำลังกายกายบริหารกินอาหารก็หายบางทียังไม่ทำอะไรเลยทำแต่ใจไร้ทุกข์ใจยินดีเท่านั้นหายแล้ว หายเรายังไม่ทำอะไรเลยนะ เบาไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้น แต่อาจารย์นี่จะพยายามใช้เวลาไม่สบายนะ ยาที่อาจารย์ใช้ มากที่สุดเลยคือความยินดี ความยินดีที่อาจารย์ใช้มากที่สุด ใช้ความยินดี ยินดีให้มันได้ทุกสถานการณ์อาจารย์ใช้ยาตัวนี้มากที่สุดเลยนะใช้ความยินดี ใช้ความยินดี ใช้ใจไร้ทุกข์กับความยินดี ใช้มากที่สุดเลย จากนั้นก็ ใช้ความสบาย ทำอะไรที่มันสบายก็ทำมันนั้นทำอะไรที่มันดีขึ้นจะทำมันนั้นทำอะไรที่มันแย่ลงไม่ทำ ไม่ทำอะไรที่มันแย่ลง เออทำไปแล้วมันทรมาน ไม่ทำมันที่มันทรมานที่มันไม่สบาย แต่ทำมันที่มันไม่ทรมานทำมันที่มันสบายตอนนี้ยารักษาโรคของอาจารย์เท่านี้แหละนอกนั้นก็ค่อยๆหาไป นะค่อยๆหาไป นะความดีอะไรทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ว่าง เนี่ย แล้วอะไรสบายก็ใช้อะไรทำแล้วมันไม่สบายก็ไม่ใช้ ยาของอาจารย์มีเท่านี้แหละไม่ได้มีมากหรอก ง่ายๆเนาะยาเรา ง่ายๆ เออง่ายๆไปลองทำดูนะเออใจไร้ทุกข์ใจยินดีเออง่ายๆเนาะ เออทำความดีอะไรได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำ ง่ายๆนะเอออะไรสบายก็ใช้อะไรไม่สบายก็ไม่ใช้โอ้สบาย จริงๆยาอาจารย์มีเท่านี้แหละไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้หรอก มีเท่านี้ ใครจับหลักได้โอ้ยสบายรักษาโรคย่อมาเท่านี้แหละ อ่ะ ใครคิดไม่ออก <laughs> ใช่คนทั่วไปเขาคิดไม่ออก พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์คิดออก ง่ายๆยาง่ายๆนะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าใช้วิธีใดเสริมในโลกก็ ดูที่มันสบาย แต่ยาที่มีฤทธิ์มากๆคือความยินดีจำไว้นะจำไว้นะ ยินดียินดียินดีคิดอะไรไม่ออกยินดียินดียินดี อืม ร้องเพลงอัศนีไว้นะ ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหานะ นะอัศนีเขาร้องกันนะโอ้ดี เออ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา เออดี นั่นแหละนั่นแหละเอาเพลง อัศนีวสันต์มาร้อง นะแต่ไม่รู้คนร้องก็ทำได้ปักไม่รู้นะ อาจจะยินดีได้เป็นบางคราว <laughs> มีปัญหาเป็นบางคราว <laughs> เออเปลี่ยนเป็นธรรมะให้ได้ โอ้ยเนื้อเพลงเขาเนี่ยอาจารย์จะมาอธิบายเป็นธรรมะได้หมดแล้ว นะอธิบายเป็นธรรมะได้หมดใครทำเพลงอะไรมาอธิบายถึงโลกุตระได้หมด แต่เขาแต่งส่วนใหญ่คนทั่วไปเขาจะแต่งในระดับโลกียะ แต่อาจารย์ยังมาทำเป็นโลกุตระได้หมดนะ อ่ะเรามาดูศีลสูตรโอ้ยว่าจะแวะ นะว่าจะกำลังจะเข้าศีลสูตรแล้วนะ เออเข้าศีลสูตรแล้วไปไหนอีกแล้วนะเนี่ยนะก็ไปศีลสูตรนั่นแหละเนี่ยที่พูดนี่ก็ศีลนี่แหละเนี่ยที่พูดนี่ศีลนะเนี่ยปัญญานะเนี่ยนะ เนี่ยสมาธินะเนี่ยที่พูดนี่ศีลสมาธิปัญญานะเนี่ยศีลนี่ข้อปฏิบัติอย่างนี้ทำด้วยปัญญาอย่างนี้ทำอย่างตั้งมั่นเป็นสมาธิอย่างนี้สลายทุกข์ได้ก็ สงบจากทุกข์นะสงบจากทุกข์จากชั่ว ก็ตั้งมั่นในสุขแท้ๆดีแท้ๆอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ ศีลเนี่ยพูดกันก็ศีลพูดไปก่อนแล้วนะเอาเอาเอามา